ครับก็ สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะฮะหลังเลิกงานนะฮะแม้ว่าเราจะ เข้าสู่ในสถานการณ์ work from home นะฮะก็ตอนนี้เริ่มคุ้นชินแล้วฮะ ดับเบิลยู เอฟ เอช ตอนแรกก็คิดว่าอะไรวะ ดับเบิลยู เอฟ เอช นะครับตอนนี้ก็ชินนะฮะคือ work from home เรากลับมาสถานการณ์ที่อาจจะต้องทำแบบนี้กันไปอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะฮะจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็เป็น เป็นประเด็นนะที่เราอยากมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยซึ่งซึ่งอาจารย์ก็อยากจะได้มีการสื่อสารกับทางทีมบัณฑิตนะครับนักศึกษารวมไปถึงภาคประชาชนนะที่ที่เราทำงานในพื้นที่ตำบลท่าตูมนะครับก็อาจารย์อยากจะใช้ช่องทางตัวนี้ในการสื่อสารแล้วก็เป็นการตระเตรียมนะฮะในสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันรวมไปถึงแผนงานที่เราจะ ดำเนินอย่างต่อเนื่องนะฮะจนไปถึงเป้าหมายที่เราจะสำเร็จร่วมกันนะฮะก็วันนี้เราเราแจ้งข่าวนะฮะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อวานเราก็ช่วงค่ำๆเราก็ได้รับแจ้งมาว่า ทีมของเรานะฮะคือทีมช้างยินดีนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะฮะที่ผ่าน การคัดเลือกในในในชั้นต้นนะฮะ ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะฮะแปดจังหวัดก็จากประมาณร้อยกว่าทีมฮะตอนนี้เราก็ถูกคัดมาเหลือสี่สิบทีมก็ช้างยินดีของเราก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะที่ได้รับโอกาสนะฮะได้รับโอกาสที่จะเข้าไปร่วมแข่งขันแฮกคาธอนนะฮะสองพันยี่สิบเอ็ดที่ที่ทางเจ้าภาพคือมหาวิทยาลัย อุบลราชธานีนะเป็นเจ้าภาพก็ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะก็อยากทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้คาดหวัง นะฮะในการ รับคัดเลือกแล้วก็ไปไปไปแข่งขันเพื่อที่จะ ล่ารางวัลอะไรฮะแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้เคยพูดเอาไว้ก็คือ อยากให้เป็นโอกาสที่ดีนะฮะในการนำเสนอแนวความคิดนะฮะแนวความคิดหรือการตีโจทย์ปัญหาในพื้นที่รวมไปถึง เทคนิควิธีการนะฮะในการในการแก้ปัญหาเพราะว่าอาจารย์เชื่อเลยว่าไม่มีตำราเล่มไหนที่จะเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศนะครับสภาพภูมิสันฐานหรือภูมิสังคมในแต่ละพื้นที่ได้ได้ครบถ้วน การที่เราเข้าใจเข้าถึงหรือสร้างกลไกของความตระหนักรู้ ในแต่ละพื้นที่เนี่ย ได้อย่างแจ้งชัดนะฮะการเข้าไปเก็บสภาพข้อเท็จจริงนะครับในการสืบสภาพปัญหารวมไปถึงเข้าเข้าถึงต้นตอของของของปัญหา เราสามารถที่จะออกแบบนะครับวางแผนวางผังหรือจัดกระบวนการในการแก้ปัญหานะครับซึ่งแน่นอนเราเรามีกลไกที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะฮะโครงการของเราเนี่ยเราอยู่ under ภายใต้โครงการมหาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ นะฮะก็ด้วยกิจกรรมการจัดทำผังชุมชนโคกหนองนานะฮะด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชน ไอ้ keyword ตรงเนี้ยไอ้ keyword สุดท้ายเนี่ยคือกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชนตรงนี้เราค่อนข้างมีความเข้มแข็งค่อนข้างสูง เพราะวันนี้เราเราก็สื่อสาร นะฮะไปกลับตลอดนะฮะระหว่างผู้ผู้บริหารระดับอำเภอฮะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอรองรัฐจงอุตสาหนะฮะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะฮะท่าน วณิชธนาคุณนะฮะรวมไปถึงผู้บริหารท้องถิ่นหลายๆท่านนะฮะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคประชาชนที่เป็นแปลงต้นแบบเครือข่ายในพื้นที่ตำบลท่าตูม เรามีการพูดคุยนะครับในการแลกเปลี่ยนสื่อสารแล้วก็พยายามที่จะติดตามทุกสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง เราเราเจอนะวันนี้เราเราเจอเหตุการณ์ที่ ฟ้าฝนอาจจะเริ่มดูเหมือนจะเริ่มทิ้งช่วงแล้ววันก่อนก็เหมือนจะมีพายุ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางหัวหน้าทีมนะฮะหัวหน้าหน่วยฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะที่ดูแลโซนอีสานใต้ ก็ได้รับข้อมูลมาเบื้องต้นว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะฮะก็ก็แน่นอนฮะมีผลกระทบกับเรื่องของการเพาะปลูกในพื้นที่เกษตรกรรมในจังหวัดสุรินทร์วันนี้เราก็ไปลงพื้นที่ท่าตูมมานะฮะก็ไปแบบ เว้นระยะห่างฮะเพราะเราไม่ได้ไปพบปะใครเราไปขึ้นบินสำรวจนะฮะโดยอากาศยานไร้คนขับโดยโดรน ก็ทีมงานในพื้นที่ก็ทุกคนรับมอบหมายงานไปกระจายไปเก็บไปจดบันทึกไปติดตามนะฮะเราก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปเช็คแล้วก็ไปติดตามการทำงานก็เราก็ไปเห็นสภาพข้อเท็จจริงวันนี้ได้ส่งภาพมุมสูงนะฮะให้ท่านนายอำเภอนะครับให้ทางท่านนายกดูนะครับรวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นพากันตกใจเลยฮะถามถามอาจารย์ว่า อาจารย์ภาพนี้เมื่อไหร่อาจารย์ถ่ายเมื่อไหร่นะครับอาจารย์ก็บอกว่าท่านครับถ่ายเมื่อเช้านี่นะครับเป็นสถานการณ์ปัจจุบันโอ้ทุกคนตกใจหมดเลยนะฮะเพราะทุกคนนะต้องต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในชุมชนเราอยู่ใกล้น้ำก็จริงฮะแต่คงไม่มีใครที่จะวิ่งไปตรงสะพานทุกวันไปชะโงกดูว่าน้ำแค่ไหนแล้ววันนี้เราก็ไปตรงจุด ของสะพานที่ข้ามจากฝั่งของบ้านปราสาทไปฝั่งของตำบลพรหมเทพนะฮะก็ตอนนี้ถือได้ว่า เป็นเดือนกรกฎาที่ที่ที่ดูแล้วถ้าฝนยังทิ้งช่วงอยู่หรือไม่ไม่มีพายุสักลูกสองลูกเข้ามาเนี่ยโอกาสที่จะแล้งหรือมีผลกระทบกับเรื่องของการทำนาหรือการทำเกษตรค่อนข้างที่จะเยอะก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ทีมเราจะมีประชุมในระบบออนไลน์นะฮะประชุมออนไลน์แล้วก็เพื่อที่จะ เตรียมรวมไปถึงการการการซักซ้อมความพร้อมนะครับกติกาหรือ กรอบการทำงานการแข่งขันต่างๆนะช่วงเช้าเห็นว่าจะมีการบรรยายจากทีมวิทยากรที่ที่เป็นเจ้าภาพนะฮะแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นการทำเวิร์กช็อปที่อาจจะเป็นการสุ่มอาจารย์ก็ได้อยากจะเป็นการสื่อสารให้พวกเราได้เตรียมเตรียมความพร้อมแล้วก็ที่จะเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับส่วนอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็คิดว่าด้วยการทำงานเชิงพื้นที่ที่เรา มีความเข้าใจนะฮะแล้วก็พยายามที่จะยืดหยุ่นทุกสถานการณ์อาจารย์คิดว่ามันคือเทคนิคมันคือ skill หรือ soft skill เล็กๆที่ที่ที่อยากจะจดบันทึกเอาไว้เพราะว่าการทำงานมิติของงาน planning อ่ะหรือการที่จะเราทำงานวางแผนยุทธศาสตร์อะไรก็ตามเนี่ย มันจำเป็นจะต้อง ปรับยุทธวิธีหรือเทคนิคนะครับหน้างานนะครับหรือในกระบวนการการปฏิสัมพันธ์หรือการมีส่วนร่วมหลายๆส่วนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกันก็เป็นเป็นความตั้งใจฮะว่าการดำเนินงานนะฮะของการที่จะร่วมกิจกรรมแฮกเกอร์ทอนครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่การที่จะทำให้การแข่งขันฮะการแข่งขันของเราเนี่ยได้เป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบของการที่จะ ใช้แนวความคิด การเชื่อม ศาสตร์และศิลป์นะฮะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีในเรื่องของการจัดทำผังชุมชนนะกลไก การทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับตามแนวคิดตามทฤษฎีใหม่หรือที่เราตอนใช้ตัวนี้ก็คือเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะฮะก็และที่สำคัญคือกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชน นะครับบัณฑิตรากแก้วนะครับคนที่ทำงานในพื้นที่เราจะทำอย่างไรให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการมันมีความเข้มข้นนะฮะสามารถที่จะจับต้องได้นะฮะไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดแล้วก็เป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับล่องลอยตามอากาศปลิวตามสายลมแต่มันคือ output คือรูปธรรมนะครับมีแปลงต้นแบบมีผลผลิตทางการเกษตรที่ครอบคลุมตลอดทั้งปีก็อาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่เราทำจริงทั้งหมดนะฮะในห่วง สามสิบ เดือนที่ผ่านมา เราจะเอาไปเผยแพร่ เราจะเอาไปถ่ายทอด เราจะเอาแนวความคิดหรือการเปลี่ยนยุทธวิธีในแต่ละเดือนแต่ละเดือนในการทำงาน เพื่อให้การแก้ปัญหาของเราเนี่ย ตรงจุดความต้องการ ตรง แนวความคิดเชิงพื้นที่แล้วก็ตรงยุทธศาสตร์ที่มีความครอบคลุมมากที่สุดพอสุดท้ายการบูรณาการที่ดีนะฮะอาจารย์เชื่อว่า เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม นะครับหรือการบูรณาการของภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน วันนี้ภาควิชาการของเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่และเราคิดว่าเราจะเดินเคียงข้างท้องถิ่น แบบนี้ไปตลอดนะความเข้มแข็งนะครับความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน จะเป็นรูปธรรมครับผม